ดอกสวยๆเลย ทำไมออกดอกเดียวล่ะคะ เพื่อนไปไหน เจอแล้วพี่น้อง เจอหมู่เพื่อนแล้ว นี่หนึ่งดอก สองดอก โอ้ย หัวกุด มีแต่ขา เจอแล้ว เจอแล้ว เจอเห็ดปวกตาบ ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ โอ้ สวยจ้า ถ้าจะจงให้บานแล้วค่อยมาเก็บก็สงสัยกิ้งกือกินหมดนะพี่น้อง เก็บเลยเนาะ ไม่ต้องจง ตรงนี้สามดอก โอ้ สี่ดอก โอ้ย มีเจ้าของด้วย ขอเด้อ แม่ขอนะนะ แม่ขอแล้วนะ สี่ดอกพี่น้อง